เธอเธอเธอตื่นเร็วตื่นเร็ว
ฮ่าปลุกแบบนี้อ่ะ นอนยังไม่เต็มอิ่มเลย
นี่เราเนี่ยได้ตั๋วไปปีนเขา ไปเปล่าไปเปล่าฟรีเลยนะ
ที่ไหนอ่ะ
แหมก็ขั้วโลกเหนือไง ไปด้วยกันดิ
โอ้มาอย่างไวอ่ะ
เรารีบเข้าไปกันเถอะ
ไป
อืม
อืม
เราต้องไปหยิบของกันก่อนนะเนี่ย ถ้าเกิดไม่ได้เอาของไปหนาวตายแน่นอน
เตรียมตัวให้พร้อมใส่เสื้อใส่อุปก รณ์
ฉันใส่หมวกฉัน่ใส่แว่น
ใส่แว น แล้วก็ใส่กระเป๋าเดินทางใส่
รองเท้าด้วยนะ
ออกซิเจน
ถุงอากาศออกซิเจน
ออกซิเจน
นี่แล้วฉันก็จะเอานี่ไปเลย Energy Bar
โอเค ไปกัน หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
เฮ้ย ไปผิดทางแล้วไปไหนนะ
ไม่เคยมา
โอเค ตามมานี่ ตามมานี่ ฉันดูแผนที่เอง
นี่คือการเล่นครั้งแรกของของพี่อาโคยเลยนะ
เราไม่อยากจะเชื่อว่าเราพาคนที่เล่นปลากัวไม่เป็นมานะคะเนี่ยจังหวะนี้ โอ้อย่าช้าดิ เร็วๆ มาเร็ว
แล้วก่อนดี กลัวตกมากเลยอุ๊ยมันลื่นน่ะ
โอ้ ไม่ลื่นหรอก แป๊บเดียวเร็ว เนี่ยถึงบันไดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห กว่าจะมาถึง ไป เราไปต่อ
ไปต่อไปต่อชึบอุ้ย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 ค่อยค่อยค่อยๆชึบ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 
นี่ตามมาตามมา โหนายอย่าช้าสิ
กลัวหล่นน่ะชึบชึบ
นายกระดึบได้แย่มาก
วิ่ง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 
ไปไปไป
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอะ
โห เราเพิ่งมาได้แป๊บเดียวเอง ยังแบบยังมองเห็นแคมป์อยู่เลยเนี่ย เนี่ยดูแผนที่ต่อก่อน
อ๋อไอแผ่นใหญ่ๆที่ถือคือแผนที่เหรอ
ใช่แล้ว เราต้องเรามีทั้งหมดสามแคมป์ แต่เราคิดว่านายน่าจะยังไม่ถึงแคมป์ไหนเลย
ใช่ชึบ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 
โหนายเร็วๆ ไป
กลัวหล่นมากเลยอะ
โห ไม่หล่นหรอกนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาละเดิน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 
นี่แล้วก็มาทางนี้นะ นี่อันนี้ต้องกระโดดข้ามไปนะ รู้เปล่า
เนี่ยรอด้วยชึบชึบชึบหนึ่งสองอึ๊บนี่ได้อ่า
โห นายนี่มันเฉื่อยจริงๆเลย ถ้าเกิดครั้งหน้านี่ฉันจะปล่อยนายทิ้งไว้ตรงนั้นแล้วนะ
ไม่ได้นะไม่มีเพื่อน
ไปไปไป
ชึบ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 หนึ่งสองฮึบมา
นี่แล้วกระโดดมาตรงนี้ โอ้โห
ช่วยด้ว
ดูท่ามีคนจะถูกทิ้งเรียบร้อยแล้ว
ย
ไม่รอแล้วฉันไปต่อแล้ว
โอ้ โอเค พี่อินดี้ปักธงให้ได้นะ
ตอนนี้กำลังปีนอย่างเมามัน อือหือ อือหือ
และแล้วพี่อาโคยก็ไปไม่สำเร็จนะคะ ไม่รอดก็คือไปได้แค่นิดเดียว การปีนเขาของเราก็จบลงแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาโคยนะคะ และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย